สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันในช่อง First Zaa Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในแมปเอาตัวรอดจากภัยพิบัตินะครับ มาไปเลยอย่าไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวมันก็ผลักกระเด็นอีกอะอยู่ไหนแล้ว ดูมันโอ้โหกระเด็นมั่วหมดเลยครับดูโอ้โห โคตรโหดเลยครับผมไม่อยู่แล้วตรงนั้นอันตรายเกินนะครับ รู้สึกว่าคราวนี้ก็จะเป็นฟ้ามืดๆแบบนี้น่ะอาจจะมีโอกาสเป็นทอร์นาโดก็ได้นะครับโอ้โห ที่น่ากลัวกว่าภัยพิบัติก็คือคนนี้ไงครับดูน่ากลัวกว่าภัยโอ้โหตายลาบเลย อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว มันตายแล้วเหรอ โอเคมันตายเลยนะครับเย้ตัวป่วนตายแล้ว มารอภัยพิบัติมาเลยนะครับ เป็นอะไรมาดูกัน ทอร์นาโดนะครับผมว่าละ โอ้โหเล่นแบบเล็กขนาดนี้จะหนียังไงอะครับดูดิแบบโคตรเล็กเลยอะ แต่ต้องพยายามจุกนะครับ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนไปทำอะไรบนรั้ว โอ้โหโอ้โหมาฝั่งนี้ด้วยโอ้โหเดี๋ยวก็ตายหรอกหนีดีกว่า เฮ้ย อย่าทำเหมือนคนนั้นอย่าทำ เราจะมายืนดูตรงนี้นะครับ โอ้โหหมุนอย่างมองมันครับจังหวะนี้ทอร์นาโดนะครับมาแล้วมาแล้วหนีดีกว่าเพื่อนหนีเลยเพื่อน ตายหมดนะครับจังหวะนี้ ถูกทอร์นาโดพัดมาแล้วนะครับ ผมก็ไม่มีทางเลือกนะครับต้องมายืนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าผมไปยืนตรงนู้นน่าจะปลิวนะครับ ตอนนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อไหร่จะจบเนี่ย นานแล้วนะ แล้วนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้จะตกแมปแล้วอย่ามา เฮ้ย ทุกคนมายืนกองตรงนี้หมดเลยนะครับดูสิแต่ละคนแบบ เลือดเป็นรถกันเลยอ่ะมีคนเนี้ยสองคนเนี้ยนิดเดียวเอง มาเรามายืนดูกันนะครับว่า ทอร์นาโดจะมาทางนี้หรือเปล่า มาหรือเปล่ารู้สึกว่าทอร์นาโดจะนิ่งนะครับเย่รอดแล้วเย่ คนนั้นหายไปหรือยังอ่ะคนที่มันหมุนๆอ่ะเมื่อกี้ ไปซะแล้ว อยู่ไหนอ่ะไอ้คนหมุนอ่ะ อยู่ไหนนะ หายบั๊กหรือยังไม่รู้โอเคเขาหายบั๊กแล้วนะครับ โอเค มา ด่านต่อไปเป็นด่าน การก่อสร้างนะครับ ถ้าฟ้าไม่มืด ก็อาจจะเป็นภัยพิบัติที่อันตรายกว่า ฟ้าไม่มืดอย่างนี้เนี่ยผมว่าอาจจะมีโอกาสเป็นน้ำท่วม ไม่ก็สึนามิอะครับ มันมีหลายอย่างที่ฟ้าไม่ต้องมืดก็ได้บางทีก็มีอุกกาบาต เพื่อนอย่าขี่แมคโครเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอ้โหโอ้โหเอาลอยเอาลอยครับจังหวะนี้แมคโครลอยได้ครับ เพิ่งเคยเห็นโอ้โหไปแล้วนะครับโอ้โห อะไรเนี่ยเฮ้ย โลกนี้มันโลกคนหรือเปล่าเอาตาย เป็นไงเลยเพื่อนบอกเลยอย่าขึ้นไปดูลอยไปเลย อะไรแต่ละอย่างโอ้ โคตรเหนื่อยเลยฮะโอ้ ภูเขาไฟครับจังหวะนี้โอ้ยาง โอ้ย ผมจะไม่ขึ้นไปนะครับพวกผมเคยขึ้นไปแล้วรอบนึงเนี่ยผมก็ตายนะครับ อย่าหาทำนะครับ ระวังบล็อกนะครับบล็อกลาวาครับเดี๋ยวมันเลื่อนใส่ เฮ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ มีการกระตุกเล็กน้อยนะครับ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนทำอะไรอ่ะ อยู่ด้วยได้ไหม เอา โอ้โห ทำไมเจอเด็กบั๊กในช่วงนี้ มายืนหลังๆนะครับจะไม่มีบล็อกอะไรกระเด็นมานะครับถ้าอยู่หลังๆเพราะว่ามันไม่ได้กระเด็นไกลขนาดนั้นนะครับ โอ้โหโอ้โหข้างหน้าแบบเละมาก ไปแล้วไปแล้วมา ขี่รถได้ปะเนี่ย จะลอยไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ลอยนะครับ ขี่เล่นดีกว่า เงี้ยว สวัสดี นี่ดีกว่า เฮ้ยเบิ้ลทำอะไรอ๋อตอนนี้กำลังยืนจูบเสานะครับยืนด้วยครับ ดีครับ เอ้าหนีทำไมเป็นเพื่อนเนี่ย เอา อยากดูจังเลยว่าข้างหน้าเนี่ยมัน ไปหมดหรือยังอ่ะ โอ้โหดูจากสภาพไม่น่ารอดนะครับ เฮ้ย รอดได้ไง ยืนเด่นขนาดนี้โอ้โหก๊อตชัดๆดูครับดูพวกอย่าหาทำนะครับดูมันนะครับ มีการกระตุกเล็กน้อยนะครับคนนั้นนะครับเอาไปตามติดชีวิตคนนั้นกันนะครับว่าเขาจะลอยไปกับบล็อกหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนอะไรอ่ะโดนบล็อกทับอ้าว ตายแล้ว เย่รอดอีกแล้วนะครับ เป็นไง skill god เทพเจ้านะครับ อยากได้ด่านที่มันยากๆมีเปล่าเชียมด่านยากๆมีเปล่า อีกแล้ว โอ้โหขี้เกียจแล้วเหรอ ดูมันทำอ่ะ เอามันกระเด็นออก map เองนะครับเป็นไงกำตามสนองเฮ้ยเฮ้ยนี่มันดันในตำนาน เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์นี่ครับไปแล้วนะครับ มีอะไรอ่ะใครขี่ข้างในอ่ะ เฮ้ย ไม่มีคนขับนะครับ โอ้โหตอนนี้ทุกคนขี่รถถังเล่นนะครับ อ้าว เพื่อนตายเพราะโดนใบพัด โอ้โห นี่ทุกคนจะขี่รถถังเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยนี่มัน map มหาตภัยนะไม่ใช่ map มาขี่รถถังเล่นดูแต่ละคนสนุกกันจังเลย จากนี้ครับคุณผู้หญิงได้ขี่ เฮลิคอปเตอร์นะครับมาดูกันว่าเขาจะไปไหนครับ พี่ครับจะไปไหนครับ พี่ เอ้าวิ่งไปแล้ว โหนี่ครับขับชนกันแล้วนะครับโอ้โหไฟนี่ครับไฟอีกแล้วนะครับไฟอีกแล้วนะครับ แล้วไฟมาอยู่ตรงไหนเนี่ยจะจอดขวางทำไม โอ้โห เหนื่อยใจเลยครับพวกนี้ครับโอ้ดูตายหมดก็ดู มาเล่นนักรถถังอ่ะอย่าเล่นโอ้โห คุณผู้หญิงครับไปเร็วนะครับจังหวะนี้โอ้โหเอาโจดนะครับโจด เฮ้ยคนนั้นโอ้โหมันลอยได้ด้วยเฮ้ย มันใช่เทปโบไหม มันลอยได้ดูอ๋อมันหมุนอีกแล้ว อย่ามาเข้าฉัน เดี๋ยวนี่มันโอ้โหคนเดียวแกไปเอง โอ้โหดูมันนะครับดูมันนะครับดูความชั่วของมันนะครับ โอ้มันอยู่นี่ อ๋อหายแล้วหายหมดนะครับ น่ากลัวมหาตภัยเอาตายเลยเพื่อน โอ้ ไม่อยู่ด้วยแล้วไปดีกว่า โอ้อยู่แล้ว เอาเพื่อนไปติดทำไมในนั้น ยังไม่หยุดแล้ว ยังไม่หยุดนะครับ จังหวะนี้โอ้โหดูมันหมุนเพื่อนอีกนะครับ มีทำยังไงกับมันเนี่ยดูไหมชอบหมุนอ่ะแบบหมุน เป็นอะไรอ่ะเพื่อนดูมัน เฮ้ยโปรหรือเปล่าเนี่ย report ด้วย มันไม่ใช่แล้วผมว่ามันไม่ใช่คนปกติละคนเนี่ย report แล้วกัน โอเคชนะแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าสนุกฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง First Zaa Channel ด้วยนะครับบ๊ายบาย